สวัสดีครับ กลับมาพบกับ NGG Analysis ประจำวันที่ 10 กันยายนนะครับ เหมือนเคยนะครับ ก็มาอัปเดตแนวโน้มเศรษฐกิจแล้วก็ภาพรวมนะครับ ว่าจะส่งผลกระทบกับราคาทองคำยังไงบ้างนะครับ โอเคนะครับเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ก็ประเด็นแรกในเรื่องของสภาพเศรษฐกิจของสหรัฐนะครับ ตอนนี้เนี่ยตลาดหุ้นสหรัฐเองเนี่ยก็ปรับตัวลงนะครับ ทั้งในฝั่งของดาวโจนส์นะครับในฝั่งของ NASDAQ แล้วก็ในฝั่งของ S&P นะครับ ก็เลยส่งผลให้ตลาดหุ้นสหรัฐเองเนี่ยก็ปรับตัวลงนะครับ ซึ่งประเด็นหลักๆเลยเนี่ยน่าจะมาจากประเด็นในเรื่องของนักลงทุนนะครับนักลงทุนเริ่มมีความกังวลเกี่ยวกับความเสี่ยงต่อสภาพเศรษฐกิจ ซึ่งประเด็นหลักๆเลยนะครับ ก็มาจากประเด็นในเรื่องของ การแพร่ระบาดของโควิดเองนะครับ ที่อาจจะส่งผลต่อ timing ในการพิจารณาทำ QE taper นะครับของธนาคารกลางของสหรัฐเอง ซึ่งอาจจะส่งผลในเรื่องของการที่เฟดนะครับอาจจะล่าช้าในเรื่องของการทำ QE taper นะครับออกไปอีกนะครับ ซึ่งประเด็นนี้เองเนี่ยก็ส่งผลให้นะครับดัชนี NASDAQ เองนะครับปรับตัวลงนะครับต่ำสุดในรอบ 2 สัปดาห์ ซึ่งหลักๆแล้วเนี่ยส่วนใหญ่ก็มาจากในหุ้นในกลุ่มของ Apple นะครับแล้วก็ Facebook เองที่กระทบกับในฝั่งของดัชนี NASDAQ นะครับแล้วก็ทางฝั่งของS&P เองนะครับก็ปรับตัวลงนะครับติดต่อกันเป็นวันที่3นะครับทางฝั่งดาวโจนส์เองก็ปรับตัวลงเช่นกัน ซึ่งประเด็นหลักๆเลยเนี่ยก็มาจากในเรื่องของโควิดนะครับ โควิดสายพันธุ์เดลต้าเองนะครับที่กลับมาระบาดค่อนข้างหนักในสหรัฐนะครับ แล้วก็อย่างที่2ก็คือในเรื่องของสภาพเศรษฐกิจนะครับที่ฟื้นตัวนะครับ การฟื้นตัวของ สภาพเศรษฐกิจสหรัฐที่อาจจะฟื้นตัวช้ากว่ากำหนดนะครับ โดยที่เขามองว่าประเด็นเนี้ยการที่เศรษฐกิจฟื้นตัวช้าเนี่ยก็อาจจะส่งผลให้เฟดเองเลื่อนการทำ QE taper เนี่ยออกไปอีกนะครับ ในฝั่งของตลาดหุ้นเองเนี่ยก็ปรับตัวลงนะครับ เนื่องจากประเด็นหลักๆก็มาจาก2ประเด็นนี้นะครับ ก็อีกประเด็นหนึ่งเลยนะครับ ก็คือในเรื่องของประกาศตัวเลขนะครับขอรับสวัสดิการว่างงานนะครับของสหรัฐเองเนี่ยก็ออกมานะครับต่ำสุดในรอบ 18 เดือนนะครับ ซึ่งประเด็นนี้ส่งผลในเรื่องอะไรบ้างนะครับก็อาจจะสะท้อนในเรื่องของตลาดแรงงานของสหรัฐเองเนี่ยที่อาจจะกลับมานะครับฟื้นตัวดีขึ้นนะครับเพิ่มมากขึ้น การจ้างงานเองของสหรัฐเนี่ยก็อาจจะกลับมาความเชื่อมั่นของผู้คนนะครับหรือว่าประชาชนของสหรัฐเองเนี่ยก็อาจจะดีกว่าที่คาดการณ์นะครับแล้วก็อาจจะส่งผลในเรื่องของการจ้างงานในระยะยาวของสหรัฐเอง ซึ่งจากตัวเลขเมื่อคืนนะครับก็ออกมานะครับต่ำกว่านะครับ 35,000 รายจากเดือนสิงหาคมนะครับตัวเลขก็ออกมาที่ 310,000 นะครับก็เป็นระดับที่ต่ำที่สุดนะครับทำโลในรอบ 18 เดือน เฟดอาจจะเอาไปเป็นประเด็นในเรื่องของความเร็วนะครับ หรือว่าในเรื่องของ timing ในการตัดสินใจทำ bond buying purchase หรือว่าการทำ QE taper นะครับร่วมด้วย ต่อไปนะครับเรามาอัปเดตในฝั่งของยุโรปกันบ้างนะครับ เมื่อวานนะครับก็จะมีประเด็นในเรื่องของทาง ECB นะครับธนาคารกลางของยุโรปเนี่ยเขาก็ออกมาประชุมนะครับในเรื่องของการมีมติคงอัตราดอกเบี้ยเอาไว้ที่ 0% นะครับซึ่งก็เป็นระดับที่ต่ำที่สุดของทางฝั่งของยุโรปเอง อีกประเด็นหนึ่งเลยนะครับที่พูดกันนั่นก็คือในเรื่องของ ECB เองนะครับออกมามีท่าทีนะครับที่จะทำนะครับ QE taper หรือว่าทำ bond buying purchase นะครับซึ่งประธานกลางยุโรปนะครับคนนี้นะครับคริสตินจะพิจารณาในการทำ QE taper นะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยเขามองว่า QE taper นะครับในฝั่งยุโรปเนี่ยอยู่ในระดับปานกลางนะครับซึ่งทางคริสตินเองเนี่ยประเมินจากการฉีดวัคซีนเองนะครับในยุโรปนะครับว่าตอนนี้เนี่ยประชาชนส่วนใหญ่เนี่ยฉีดวัคซีนไปแล้วกี่เปอร์เซ็นต์นะครับซึ่งเท่าที่สรุปเนี่ยตอนนี้ในฝั่งยุโรปเองเนี่ยก็ฉีดไปแล้วประมาณ 70% นะครับถ้าการฉีดวัคซีนนะครับเป็นไปตามที่ทาง ECB เขาเอามาใช้ในการพิจารณานะครับก็จะกระตุ้นให้หลายๆ sector เนี่ยกลับมาดำเนินธุรกิจได้ตามปกตินะครับแต่ว่าประเด็นนี้อาจจะคลาดเคลื่อนนะครับสิ่งที่จะมากระทบเนี่ยก็อาจจะเป็นในเรื่องของโควิดเองนะครับที่อาจจะกลับมาระบาดอีกก็จะส่งผลในเรื่องของการจ้างงานแล้วก็ในเรื่องของสภาพเศรษฐกิจนะครับที่ฟื้นตัวช้ากว่าปกตินะครับอีกประเด็นหนึ่งก็คือทางฝั่ง ECB เองเนี่ยก็ยังไม่มีทีท่าว่าจะเพิ่มดอกเบี้ยนะครับจนกว่า inflation หรือว่าเงินเฟ้อเองเนี่ยจะถึงเป้าที่เขาวางไว้นะครับที่ 2% นะครับคราวนี้ไปดูในทางฝั่งของ Dollar Index กันบ้างนะครับ Dollar Index เองเนี่ยเปิดสัปดาห์มาก็แข็งค่าเพิ่มมากขึ้นโดยที่นะครับ Dollar Index เองเนี่ยมีการปรับเปลี่ยนนะครับจาก 92 นะครับจุด54 ก็มีการปรับตัวขึ้นนะครับหลังจากที่ได้รับปัจจัยบวกมาจากทางฝั่งของTreasury Yield นะครับที่ปรับตัวสูงขึ้นก็เลยส่งผลให้ Dollar Index เองเนี่ยเริ่มต้นสัปดาห์มาก็ปรับตัวสูงขึ้นเรามาดูกราฟกันนะครับถ้าดูจากกราฟนะครับจะเห็นว่าตอนนี้เนี่ยราคาก็ยังคงนะครับวิ่งอยู่ในกรอบนี้นะครับ หลังจากที่เริ่มต้นสัปดาห์นะครับฝั่งของยิวของสหรัฐเนี่ยปรับตัวสูงขึ้นก็เลยส่งผลให้ตัว Dollar Index เองเนี่ยก็ปรับตัวสูงขึ้นเช่นกันนะครับก่อนหน้านี้2วันเนี่ยจะเห็นว่าตอนนี้ดอลลาร์เองเนี่ยเริ่มกลับมาอ่อนค่าเพิ่มมากขึ้นนะครับโดยส่วนตัวเนี่ยของผมนะครับก็จะมองที่โซนตรงนี้เหมือนเดิมนะครับถ้าราคานะครับกลับลงมาทดสอบแถวๆโซนบริเวณ 92.42 นะครับโซนตรงนี้ แล้วถ้าราคาลงมาทดสอบตรงนี้แล้วไม่ผ่านนะครับมีแท่งสีเขียวกลับขึ้นไปใหม่อย่างเงี้ยก็มีโอกาสที่ดอลลาร์เองเนี่ยอาจจะปรับตัวนะครับวิ่งอยู่ในกรอบ channel นี้นะครับถ้าเกิดแท่งแดงแบบนี้นะครับแล้วก็ทะลุแนวนี้ไปมีโอกาสที่ดอลลาร์เองนะครับอาจจะกลับไปอ่อนค่าเพิ่มมากขึ้นนะครับก็ต้องรอดูท่าทีของดอลลาร์อีกทีหนึ่งมาอัปเดตในฝั่งของค่าเงินบาทกันบ้างนะครับถ้าดูในฝั่งของค่าเงินบาทเนี่ยจะเห็นว่าตอนนี้เนี่ยบาทเองนะครับเริ่มที่จะมีแท่งสีแดงกลับมาตรงนี้นะครับเริ่มมีแท่งสีแดงกลับมานะครับราคานะครับกลับขึ้นไปแถวแถวโซนนะครับ 61.8 แล้วก็จุดที่เป็น pivot point Pivot point หลังจากนั้นเนี่ยมีแท่งสีแดงนะครับขึ้นมา 1 แท่งแท่งที่2นะครับสัญญาณแบบนี้นะครับมีโอกาสที่ค่าเงินบาทเนี่ยอาจจะกลับลงมานะครับทดสอบตรงโลเดิมนะครับตรงนี้ ก็มีโอกาสที่บาทอาจจะกลับไปแข็งค่าเพิ่มมากขึ้นโดยส่วนตัวมองว่าตอนนี้เนี่ยเริ่มมีแท่งสีแดงแล้วแสดงว่าเริ่มมีแรงขายกลับมาแนวโน้มตอนนี้ในการดูก็เลยมองว่าบาทอาจจะกลับลงมาทดสอบแถวๆโซนนะครับ 32.2 โซนตรงนี้แต่ว่าถ้าเกิดมีแท่งสีเขียวกลับขึ้นไปนะครับมีแท่งสีเขียวแล้วกลับขึ้นไปตรงนี้เนี่ยก็มีโอกาสที่ทำให้บาทเนี่ยอาจจะกลับมาอ่อนค่าเพิ่มมากขึ้นแต่ว่าตอนนี้ถ้าให้ดูนะครับสัญญาณเนี่ยอาจจะมองไปในทางของขาลงมากกว่าเพราะว่ามี confirm จากแท่งสีแดงก็เลยมองว่ามีโอกาสที่บาทเนี่ยอาจจะกลับไปแข็งค่ามากกว่านะครับในฝั่งของค่าเงินบาทคราวนี้มาดูในฝั่งของกองทุน SPDR กันบ้างนะครับกองทุน SPDR เองนะครับเทขายนะครับเพิ่มเติมนิดหน่อยนะครับ 0.35 ตันนะครับหลังจากที่ไม่ได้ take action มาตลอด 7 วันที่ผ่านมานะครับก็ถือครองสุทธิอยู่ที่ 998.17 ตันนะครับสำหรับกองทุน SPDR เองทางฝั่งของ COMEX เองนะครับปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับ 6.5 นะครับดอลลาร์นะครับต่อ Troy Ounce ในฝั่งของฟิวเจอร์นะครับซึ่งได้รับปัจจัยมาจากนะครับ2ประเด็นนะครับประเด็นแรกก็คือในเรื่องของหุ้นของสหรัฐนะครับเนี่ยปรับตัวลงแล้วก็ประเด็นที่2นะครับในฝั่งของ Dollar Index เองนะครับ ที่อ่อนค่าเพิ่มขึ้นนะครับก็เลยเป็นแรงหนุนให้ Gold Future นะครับปรับตัวสูงขึ้นเมื่อคืนนี้คราวนี้มาดูในฝั่งของข่าวกันบ้างนะครับคืนนี้มีประเด็นอะไรที่น่าติดตามกันบ้างนะครับคืนนี้นะครับก็มีประเด็นในเรื่องของดัชนีผู้ผลิตนะครับดัชนี PPI นะครับเวลา 1 ทุ่มครึ่งนะครับเราลองมาดูกันคร่าวๆนะครับดัชนีผู้ผลิตนะครับมีประเด็นอะไรที่น่าจับตามากสำหรับตัวเลขนี้นะครับซึ่งตัวเลขนี้เนี่ยถ้าเราดูนะครับย้อนหลังเนี่ยเราจะเห็นว่าตัวเลขเนี่ยออกมานะครับดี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 นะครับตั้งแต่เดือนมีนานะครับเมษาพฤษภานะครับจนมาถึงเดือนสิงหานะครับส่วนใหญ่เนี่ยนักวิเคราะห์เขาคาดการณ์ว่าจะออกมาที่ 0.6 นะครับ 0.6 0.6 โดยส่วนตัวคิดว่าตัวเลขนี้เดือนนี้เนี่ยก็มีโอกาสที่อาจจะออกมาดีกว่าที่คาดการณ์เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยในช่วง 4-5 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยตัวเลขก็ออกมาดีกว่าที่คาดการณ์หมดเลยนะครับก็เป็นไปได้นะครับแนวโน้มค่อนข้างสูงที่ตัวเลขนะครับอาจจะออกมาดีกว่าที่คาดการณ์ก็มีสูงกว่านะครับก็เลยมองว่าตัวเลขนะครับดัชนีผู้ผลิตเองเนี่ยก็อาจจะออกมาดีกว่าที่คาดการณ์นะครับในเดือนนี้นะครับก็รอติดตามนะครับตอน 1 ทุ่มครึ่งนะครับเวลาประเทศไทย โอเคคราวนี้เรามาอัปเดตในฝั่งของราคาทองคำกันบ้างนะครับเรามาดูในฝั่งของ Gold Spot กันบ้างนะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้นะครับราคาเนี่ยลงมานะครับย่อตัวลงมาทะลุนะครับเส้น 1,800 แล้วหลังจากนั้นเนี่ยราคากลับขึ้นไปทดสอบตรงนี้ไม่ผ่านย่อลงมาขึ้นไปทดสอบอีกรอบหนึ่งแล้วก็ย่อตัวลงมานะครับคราวนี้ราคาไต่กลับขึ้นไปไม่ผ่านย่อตัวลงมาแบบนี้นะครับซึ่งถ้าดูจากตรงนี้เนี่ย pattern เนี่ยมันจะกลายเป็น pattern นะครับ ที่เป็น reverse นะครับ head and shoulder นะครับ โดยที่ล่าสุดเนี่ยราคาเนี่ยกลับขึ้นมานะครับทะลุ 1,800 นะครับโซนตรงนี้นะครับแล้วก็ยืน 1,800 ได้มีแท่งแดงลงมาทดสอบโดยส่วนตัวเนี่ยมองว่าถ้าราคานะครับสามารถยืนตรง 1,800 นะครับลงมาทดสอบตรงนี้ปุ๊บไม่ผ่านอันนี้เป็นมุมมองนะครับมุมมองของนักลงทุนนะครับ ระยะสั้นนะครับ สำหรับนักลงทุนระยะสั้นนะครับแนวทางในการเล่นก็คือรอนะครับแถวๆนี้ซึ่งจริงๆตอนนี้โอเคละ มีแท่งแดงตรงนี้นะครับกลับลงมาทดสอบ 1,800 นะครับจุดนี้นะครับเป็นจุดแรกนะครับที่เหมาะสำหรับการเข้าซื้อนะครับจุดนี้ buy ตรงนี้นะครับที่ 1,800 แล้วก็รอให้ราคานะครับกลับขึ้นไปนะครับแถวๆโซนนี้1828นะครับอันนี้เป็นจุด TP นะครับเรา buy ตรงนี้นะครับ 1,800 นะครับ stop loss ตรงนี้ stop loss ตรง 1784ตรงนี้นะครับแนวทางในการเล่นนะครับวันนี้ก็คือรอซื้อนะครับ 1,800 นะครับ stop loss 1784 แล้วก็ take profit ที่ 1828 นะครับอันนี้ก็เป็นแนวทางในการเล่นนะครับสำหรับนักลงทุนระยะสั้นนะครับสำหรับวันนี้ แนวทางในการเล่นสำหรับนักลงทุนระยะยาวกันบ้างนะครับเรามาดูในมุมมองของนักลงทุนระยะยาวกันบ้างนะครับว่าจะเล่นยังไงทางผมเองนะครับเคยบอกไปว่าราคาเนี่ยขึ้นมาทดสอบโซนนี้นะครับขึ้นมาทดสอบตรงนี้ไม่ผ่านนะครับล่าสุดเนี่ยกลับขึ้นไปตรงนี้อีกรอบหนึ่งแล้วก็ไม่ผ่านนะครับตรง 1835 โดยส่วนตัวเนี่ยมองว่าจุดตรงนี้เนี่ยคือเป็นจุดที่ confirm นะครับ confirm ซื้อ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยราคานะครับย่อลงมาทะลุ 1,800 ลงไปล่าสุดนะครับกลับขึ้นมาทดสอบแถวๆ 1,800 ในมุมมองระยะยาวนะครับมองว่าให้ดูเส้น moving average นะครับเส้น MA 200 เนี่ยเป็นหลัก คือโดยส่วนตัวเนี่ยผมมองว่าราคาเนี่ยมันอาจจะขึ้นไปทดสอบตรง moving average ก่อนนะครับถ้าราคาไม่สามารถทะลุ moving average ได้แล้วมีแท่งแดงเนี่ยจุดตรงนี้เหมาะสำหรับการเล่น short นะครับ short นะครับตรงบริเวณ 1810 นะครับโซนนี้นะครับถ้าราคาเนี่ยมีเป็นแท่งสีเขียวขึ้นมาแล้วยืนนะครับเหนือเส้น moving average ได้เนี่ยโอเคแสดงว่าเริ่มมีสัญญาณในการเข้าซื้อแล้วแต่ว่าตอนนี้สัญญาณในการซื้อนะครับสำหรับนักลงทุนระยะยาวนะครับมุมมองภาพใหญ่เนี่ยมันยังไม่ชัดเจนนะครับก็เลยยังมองว่าตอนนี้เนี่ยอาจจะเล่น short ได้นะครับในฝั่งของนักลงทุนระยะยาวนะครับโดยให้ short นะครับที่ 1810 นะครับโซนนี้ไป stop loss ตรงนี้นะครับ 1835 จุด take profit นะครับตรงนี้ 1790 นี่จุด take profit นะครับ ถ้าเป็นมุมมองระยะสั้นเนี่ยจะเห็นว่าราคาเนี่ยยืนเหนือเส้น 1,800 ได้แล้ว แต่ว่า ในมุมมองระยะยาวเนี่ยมันมีประเด็นในเรื่องของตัว moving average เองเนี่ยที่ยังไม่ได้ตัดนะครับ แล้วก็โดยส่วนตัวเนี่ยมองราคาที่ 1,835 เป็นจุดที่ราคายืนแบบชัดเจนแบบ confirm เลย ก็เลยมองว่าตอนนี้เนี่ยถ้านักลงทุนนะครับที่อยากจะเล่นนะครับให้แนะนำนะครับสำหรับคนที่ไม่มี position นะครับก็ short selling ที่ 1810 แล้วก็ stop loss ไว้ที่ 1835 TP นะครับที่ 1790อีกโซนหนึ่งนะครับก็คือตรงนี้นะครับเป็นจุด take profit ที่ 2 นะครับก็คือตรง 17 นะครับ20นะครับเป็น 2 แนวนะครับ อันนี้ก็จะเป็นภาพรวมนะครับของนักลงทุนระยะยาวนะครับ คราวนี้ไปดูราคาในฝั่งของ 965 แล้วก็ 99 กันนะครับ โอเคนะครับเรามาดูในฝั่งของ 965 กันก่อนนะครับ โดยที่อันนี้จะเป็นมุมมองสำหรับนักลงทุนระยะสั้นนะครับ โดยแนวทางในการเล่นนะครับสำหรับนักลงทุนระยะสั้นนะครับ ให้มองนะครับโซนตรงนี้ปึ๊บ นะครับ ราคาเนี่ย pattern มันเป็นแบบนี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บขึ้นไปนะครับ แล้วก็พยายามย่อตัวลงมา ให้รอนะครับแถวแถวโซนนี้นะครับ 27575 นะครับ เป็นจุดเข้าซื้อนะครับ ถ้าราคานะครับย่อตัวลงมาแถวนี้นะครับ จุดนี้นะครับ เป็นจุดที่แนะนำนะครับสำหรับนักลงทุนที่เล่นสั้นนะครับ รอย่อซื้อนะครับ โซนตรงนี้แล้วก็โซนตรงนี้นะครับ เป็น 2 แนวนะครับ ก็คือแถวแถว27620นะครับเป็นจุดซื้อแรกนะครับ จุดซื้อ 1 แล้วก็จุดซื้อที่ 2 นะครับ ตรง 27575 นะครับถ้าราคาหลุดนะครับ หลุดโซน 27575 นะครับจุดที่เป็น pin bar ตรงนี้นะครับ เป็นจุด stop loss นะครับ ตั้งไว้นะครับ เผื่อไว้ประมาณ 100 บาทนะครับ stop loss 27470 นะครับบริเวณโซนนี้เป็นจุด stop loss นะครับ ส่วนจุด take profit นะครับ ก็จะอยู่ตรงบริเวณแท่งตรงนี้นะครับ บริเวณ TP นะครับที่ 28045อันนี้ก็จะเป็นจุด take profit นะครับ สรุปอีกครั้งนะครับ รอให้ราคานะครับ ย่อตัวลงมาที่ 27620 นะครับ แล้วก็อีกแนวหนึ่งตรงบริเวณแนวรับนะครับที่ 27575 นะครับ เป็น 2 แนว แล้วก็ stop loss ตรง pin bar ตรงนี้นะครับที่ 27470 ถ้าราคาหลุดแนวนี้ไปก็ stop loss ไปนะครับ แต่ว่าถ้าราคานะครับลงมาทดสอบตรงนี้ปุ๊บเรามีแรงซื้อ test กลับขึ้นไปนะครับ จุด take profit ก็คือโซนนี้นะครับ 28045 นะครับ อันนี้จะเป็นแนวทางในการเล่นสำหรับนักลงทุนระยะสั้นนะครับ โอเคนะครับ คราวนี้ไปดูในมุมมองของนักลงทุนระยะยาวกันบ้างนะครับ โอเคนะครับอันนี้ก็จะเป็นมุมมองสำหรับนักลงทุนระยะยาวนะครับ โดยส่วนตัวเนี่ยยังมองว่าตอนนี้ราคายัง เป็น pattern แบบนี้อยู่นะครับ ราคาก็ยังวิ่งอยู่ในchannel นะครับ ราคาลงมาทดสอบตรงนี้นะครับปุ๊บไม่ผ่านปุ๊บไม่ผ่านนะครับ แล้วตอนนี้เนี่ยเริ่มที่จะมีแรงเขาเรียกว่าแรงระเบิดนะครับ เพราะว่า pattern ปกติเนี่ยถ้าราคาเป็นอย่างนี้นะครับ ปุ๊บแล้วราคาเนี่ยวิ่งอยู่ในตรงนี้นะครับ ราคาจะเลือกข้างว่าจะระเบิดปุ๊บขึ้นไป หรือว่าจะระเบิดปุ๊บลงมาแบบนี้นะครับ แต่ว่าโดยส่วนตัวเนี่ยมองว่าราคาเนี่ยลงมาทดสอบนะครับ ตรงโซนข้างล่างนะครับ โซนที่เป็น channel ล่างนะครับ2รอบ 1 2 3 4 รอบแล้วไม่ผ่านนะครับ ซึ่งสัญญาณแบบนี้อาจจะมีแนวโน้มนะครับในฝั่งของ downside อย่างเงี้ยมากกว่า ราคาขึ้นไปทดสอบนะครับ channel บนย่อตัวลง แล้วก็ย่อตัวลงนะครับ ขึ้นไปทดสอบไม่ผ่านไม่ผ่าน 2 รอบ ก็เลยมองว่า downside นะครับอาจจะเยอะกว่านะครับ ถ้าเทียบกับ upside สำหรับนักลงทุนระยะยาวนะครับ ก็จะมองเหมือนGold Spot นะครับ ก็คือให้รอนะครับ short selling นะครับ ตรงบริเวณโซนตรงนี้นะครับ 27270 โซนนี้เป็นจุดเข้า sell นะครับ ถ้าราคานะครับทะลุนะครับ เส้นทะลุ channel ลงไปนะครับ โซน confirm แรกก็คือ 27270 นะครับ เป็นจุดเข้า sell ปุ๊บตรงนี้นะครับ แล้วก็ลงมา take profit โซนตรงนี้นะครับ TP 1 27 26 270 270โซนตรงนี้นะครับ stop loss นะครับ ตรงนี้ ตรงบริเวณ 28610 แนวทางในการเล่นนะครับ สรุปอีกรอบหนึ่งก็คือรอให้ราคานะครับ กลับลงมาตรงบริเวณโซน 27270 นะครับโซนนี้ถ้าราคาลงมาตรงนี้เปิด short selling นะครับ แล้วก็ take profit 26270 อาจจะแบ่งเป็น 2 พอร์ตนะครับ ออกที่ TP 1 ตรงนี้นะครับ แล้วก็ออกอีกรอบหนึ่งตรง 24600 นะครับ อันนี้เป็น TP 2 อีกรอบหนึ่ง stop loss ที่ 28610 นะครับ โดยมุมมองระยะยาวเนี่ยยังมองว่ามันน่าจะมีแรงขายมากกว่า ตอนนี้ราคาขึ้นมาโซนนี้แล้ว ถ้า confirm ให้ชัวร์เลยจริงๆเนี่ยก็คือต้องรอให้ราคาเนี่ยยืนเหนือโซน 28600 นะครับ โซนตรงนี้เนี่ยจะมองว่าราคาเนี่ยขึ้นจริงๆนะครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยอาจจะขึ้นเพื่อลงต่อนะครับ อาจจะขึ้นมาทดสอบ retest แล้วลงต่อ ในมุมมองระยะยาวเลยมองว่าแนวโน้มขาลงอ่ะน่าจะยังได้เปรียบกว่านะครับ ก็เลยเชียร์ในฝั่งของขาลงมากกว่านะครับ โอเคนะครับ คราวนี้เดี๋ยวไปดูในฝั่งของ99 กันนะครับ 99 ก็มีมุมมองคล้ายๆกับ 965 เลยนะครับ ก็ดูเป็น 2 แนวนะครับ จุดที่จะเข้าซื้อนะครับ ก็คือแถวๆโซนตรงนี้นะครับ โซนหนึ่งแล้วก็โซนตรงนี้นะครับ อีกโซนหนึ่งนะครับ เข้าซื้อนะครับ รอให้ราคานะครับลงมาแถวๆ28649 นะครับ แล้วก็ตรง 28540 นะครับ เป็น buy ที่ 2 stop loss ตรง pin นะครับ ตรงนี้ 28440 นะครับเป็นจุด stop loss นะครับ take profit นะครับ ตรงนี้ TP นะครับ 29160 นะครับอันนี้ก็จะเป็นแนวทางในการเล่น 99 สำหรับนักลงทุนระยะสั้นนะครับ คราวนี้ไปดูในมุมมองของระยะยาวกันบ้างนะครับ มุมมองสำหรับนักลงทุนระยะยาวของ 99 นะครับ ก็จะคล้ายๆกับ 965 นะครับ ก็เรายังคงดูโซนตรงนี้อยู่นะครับ แล้วก็รอแถวๆโซนตรงนี้นะครับ ถ้ามีแท่งแดงนะครับ ทะลุตรงนี้นะครับ 28270 นะครับ sell ตรงนี้นะครับ แล้วก็ take profit โซนแรก TP1 ตรงนี้ 27230 นะครับ แล้วก็ตรงนี้ TP2 นะครับ ที่ 25500 นะครับ จุดตรงนี้เป็นจุด stop loss นะครับ ที่ 29650 นะครับ ดูเป็น 2 แนว ทะลุปุ๊บ sell นะครับ take profit แรกตรง 27230 TP แรกแล้วก็ TP 2 25500 นะครับ แล้วก็ stop loss 29650 นะครับ อันนี้ก็จะเป็นแนวทางในการเล่นสำหรับนักลงทุนระยะยาวนะครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็จะเป็นภาพรวมแล้วก็แนวทางในการเล่นนะครับสำหรับนักลงทุนระยะสั้น แล้วก็นักลงทุนระยะยาวนะครับ หากนักลงทุนคนไหนนะครับมีคำถามนะครับ สามารถเข้าไปนะครับคอมเมนต์ได้ที่ NGG Trade นะครับใน Facebook แล้วก็ YouTube นะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับ